สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะพานะคะคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรีค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ขณะเดินทางนะคะคุณผู้ชมก็ดูบรรยากาศรอบๆไปเลยนะคะนี่ค่ะ เดินทางไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะคะ จังหวัดนี้จะมีของดีอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่วีก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูนะคะคุณผู้ชม สถานที่สวยๆค่ะ การเดินทางนะคะก็มาถึงประมาณนะคะ4 โมงเย็นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ลงมาเล่นน้ำทะเลนะคะนี่ค่ะช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ เล่นน้ำทะเลนะคะ ก่อนที่เราจะ ไปพักรับประทานอาหารนะคะ ชมบรรยากาศเลยค่ะ เล่นน้ำทะเลอย่างสนุกสนานนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ บรรยากาศช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ นี่เลยจ้าแม่วีเอาภาพบรรยากาศเย็นๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ รับประทานอาหารเย็นนะคะ มีปูตัวใหญ่ๆเลยค่ะ หอยนะคะ จิ้มน้ำจิ้มรสแซ่บรสเด็ดนะคะ อาหารทะเลนะคะยำทะเลนะคะรสโอ้ยแซ่บจี๊ดเลยค่ะคุณผู้ชม กุ้งเผาค่ะ ตัวใหญ่ๆมากเลยค่ะคุณผู้ชม ตบท้ายด้วยนะคะ ทุเรียนนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ลองกองนะคะ หวานกรอบอร่อยนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ อันนี้ตอนเช้านะคะ นี่จ้าบรรยากาศค่ะ ทะเลนะคะโอ้โหคลื่น สวยงามมากเลยค่ะ มาเที่ยวจันทบุรีนะคะ แล้วก็ มาชมทะเลด้วยนะคะ จันทบุรีนะคะก็มี สถานที่เที่ยวนะคะ หลายที่เหมือนกันนะคะ ก็เช่นมีผลไม้เยอะแยะเลยนะคะ จะมีทุเรียนนะคะ มีมังคุด มีลองกองนะคะ เยอะแยะเลยนะคะคุณผู้ชม มีเงาะด้วยนะคะ แล้วก็มาเที่ยวชมทะเลด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นตอนเช้านะคะ ซึ่งก็บรรยากาศก็ดีมากเลยลมเย็นสบายนะคะช่วงเช้านะคะก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะเราก็ ชมเราก็จะพานะคะมาชมบรรยากาศสวยๆงามๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ทะเลสวยงามมากเลยค่ะ เก็บบรรยากาศนะคะมาฝากค่ะคุณผู้ชม และก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะในช่วงเช้านะคะก็จะมาแวะวัดชื่อวัดแขมหนูค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะซึ่งจะมีโบสถ์สีน้ำเงินทั้งหลังแบบนี้เลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะใหญ่โตด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่วีก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูนะคะไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะที่วัดแคมหนูนะคะ โบสถ์สีน้ำเงินสวยมากเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่วีจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูนะคะบริเวณนะคะข้างในนะคะวัดโบสถ์สีน้ำเงินนะคะ นี่จ้ะ ตามแม่วีไปเลยนะคะ ตามเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม พระพุทธรูปนะคะรูปใหญ่นะคะ บริเวณข้างในนะคะก็จะเป็นสีน้ำเงินเช่นเดียวกันนะคะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะก็กราบไหว้บูชานะคะ พระด้วยค่ะคุณผู้ชม ขอพรนะคะ เข้ามาในนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมก็มานะคะขอพรนะคะพระพุทธรูปนะคะ ในโบสถ์วัดแขมหนูนะคะ วัดโบสถ์สีน้ำเงินนะคะคุณผู้ชมขอพรค่ะ และซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณข้างนอกนะคะ จะมีสถานที่กว้างมากนะคะจะเป็นสีน้ำเงินเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะพาเดินรอบๆนะคะชมบรรยากาศนะคะ ตรงวัดสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะคุณผู้ชมเนี่ย กว้างขวางค่ะ สวยงามค่ะ และในบริเวณวัดนะคะก็จะมีของฝากเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ของฝากขึ้นชื่อนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็จะมีมากมายหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวแม่วีก็จะพาชมนะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะคะ นี่ก็จะเป็นปลากรอบนะคะ ปลากรอบก็อร่อยนะคะ ปลากรอบสามรสค่ะ ก็จะมีปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกอบแห้งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะขนุนทอดนะคะ ขนุนทอดทุเรียนทอดนะคะ รสชาติอร่อยค่ะคุณผู้ชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ผักอบกรอบนะคะ ผักนำมาแปรรูปนะคะ เป็นผักอบกรอบนะคะ อร่อยนะคะคุณผู้ชมรสชาตินะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็ได้ ทำนะคะ เป็นของฝากนะคะคุณผู้ชมนะคะ เยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ ปลาหมึก เป็นของฝากนะคะคุณผู้ชมก็นะคะ สามารถแวะซื้อได้นะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ กุ้งนะคะ กราบไหว้พระพุทธรูปนะคะ วัดโบสถ์นะคะ สีน้ำเงินแล้วนะคะ ก็เดินทางนะคะ ผ่านฟาร์มนะคะ หอยนางรมนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ดูนะนะคะ ฟาร์มหอยนางรมนะคะ เที่ยวสนุกได้บุญนะคะ ได้ของฝากแล้วนะคะคุณผู้ชมก็เดินทางกลับบ้านเลยค่ะนี่ค่ะ สำหรับนะคะ ท่องเที่ยวนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะก็ลองนะคะไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรีดูนะคะนะคะเที่ยวเมืองไทยนะคะ ก็มีสถานที่สวยๆงามๆเยอะแยะนะคะคุณผู้ชม ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ มีทั้งของฝากนะคะขึ้นชื่อนะคะ ผลไม้ขึ้นชื่อนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะคะ ของจังหวัดจันทบุรีนะคะคุณผู้ชมก็ลองมาเที่ยวดูนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ